แดงฉุยใต้ครับน้ำเงินปุ้มเจนเซ่น ดูครับมีหมัดมีถีบครับสำหรับปุ้มเจนเซ่นครับ แข้งขวาฉุยใต้แข้งขวาฉุยใต้สอง หมัดนำแล้วก็แข้งตามครับ กันตังเล็กเลยครับวันนี้เจอกับพี่ปุ้มเจนเซ่นครับนี่ครับเตะขาก่อน เอายังไงเอ่ยเอายังไงดีนะครับก็เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็อย่างหนึ่งก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักมวยด้วยนะครับ นี่ครับมีแข้งซ้ายครับ ชิงจังหวะออกอาวุธกันอยู่ในช่วงต้นๆครับนี่เป็นยกที่1เท่านั้นนะครับ โอ้ย เกือบขึ้นก้านคอนะครับยังไงเอ่ยนี่มาแล้วครับลูกเข่าครับ โอ้ยน่ากลัวเลยนะครับความใหญ่ความยาวครับ ความเป็นมวยพอกันนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องสมัยก่อนสมัยเก่าแล้วก็ฉุยใต้นี่น่าจะได้เปรียบเรื่องความเป็นมวยอยู่นิดๆครับเพราะว่าเขานี่ไปได้แชมป์ใน กรมราชทัณฑ์มานะครับนี่ครับโอ้โหซ้ายบนครับ โอเคนะครับ หลายคนมองฉุยใต้เนี่ยถึงแชมป์นะครับนี่ครับแข้งขวา โอ้ยขวาบนครับ นี่โยนเข่ามาแล้ว ต้องใช้ลูกปล้ำในนี่แหละครับนี่นะครับลูกที่เขาจะสู้ครับ เอ้ย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวให้ฟังบรรยากาศในเวทีไปเลยครับ ยกที่2ครับแดงฉุยใต้น้ำเงินปุ้มเจนเซ่นครับ ขวาบนน่ากลัวนะครับแต่ว่าความหนักของปุ้มเจนเซ่นนี่ก็ไม่ธรรมดาครับแทงไป นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ทีมงานลูกสวนสั่งตี ตี ยังไงเอ่ยยังไงดีนำเข้าไปความใหญ่มันได้เปรียบเล่นมวยใหญ่เมียไม่นาเข่าซ้ายเข่าซ้ายเจอเข่าขวาคืน เด้งคนละดอกคนละที่ดูครับกันตังเล็กเด้งสูงโอ้โหลูกนี้ข้ามขวาข้ามบนครับ มาดูความใหญ่ของปุ้มเจนเซ่นครับจะทำอย่างไรครับ ฉุยใต้นี่ครับแข้งขวาขวาแล้วกอดครับ ขวาแล้วกอดแล้วบิดครับแล้วบิดแล้วตี พยายามจะจิ้มเข้ามา นี่ครับเสียบไปคนทีครับนี่ โอ้ยเข่าครับมาสู้เข่าแล้วมวยคู่นี้ ใครหลุดเข้าไปแล้วแม่เจ้าโว้ยนะครับโหดทั้งคู่ต่อยดีทั้งคู่ ดูครับ ตีแข้งขวาไป ติ่งตี โอ้ยต้องใส่ความเร็วครับจะไปปั้มวงในมันก็ลำบากนะครับความใหญ่ครับดูครับ ตีแล้วคา ตีแล้วคาครับ นี่ขวางได้ ปาดขวางไว้ครับ ดูเกมครับ ทั้งฝ่ายแล้วก็ต่างมั่นใจแล้วครับ นี่โอ้ยแข้งขวาก่อนครับชิงจังหวะออกก่อนครับฉุยใต้ มันแล้วครับแทงแล้วขวาง ฉุยใต้ใช้ความใหญ่ดันตี แข้งขวามาหน้าไม่ตี โอ้ยนี่แหละครับ ความใหญ่ครับ ตี ใครจะหมดก่อนกันครับ ขวาขอได้ไหมตี ตีโอ้ยเอาแล้วนั่นไงนั่นไง โอ้ย มันจะโดนกระจับหรือเปล่าครับ เอาละครับล่อถึงน็อกเลยไหม ตีนั่นไงครับ ตีเรียบร้อยครับได้เปล่า เรียบหรือเปล่า เรียบไม่เรียบอ้าวมาคืนแล้ว เตะขวาไปเข่าขึ้น นี่ครับโอ้ยลูกเข่าครับความใหญ่มันเน้นๆครับ ใหญ่จริงอะไรจริงครับ โอ้ ได้แล้วครับนี่ครับลูกนี้แหละครับลูกได้ครับ ต้องใช้ความใหญ่เข้าบทเข้าเบียดเข้าเสียดเข้าตี แข้งขวาไปเดินไปตีแข้งซ้ายมาซ้ายแล้วคา ซ้ายแล้วคาแล้วขวางแล้วโดนขวางครับนี่ครับตีขึ้นเอ้ย เข่าขวาเจอเข่าซ้ายนั่นไงครับใครหมดก่อนคนนั้นแย่ ใครหมดก่อนเลยครับดูว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปครับ มาครับมาครับ หมดยกครับโอ้โหยกนี้ถือว่าเป็นยกของปุ้มเจนเซ่น
ยกสุดท้าย
3 นาทีสุดท้ายครับ ก็มันเป็นบรรยากาศสดๆนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยครับ ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันครับดูช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ ถ้ามาเวทีก็จะถ่ายมาฝากแบบนี้เป็นประจำครับผม ยกที่3ครับสูสีครับมวยคู่นี้น่าจะได้ชิงดำยกนี้แหละ แข้งขวาได้แล้วถอย ถ้าอยากชนะต้องได้แล้วถอยนะครับ นี่ครับแข้งขวาขวาแล้วกัน ขวาแล้วยกบัง โอ้โห พี่ปุ้มก็ต้องพยายามเล่นวงในลูกที่ตัวเองได้เปรียบนะครับเข้าปล้ำมัดปาตีพยายามเตะใส่หน้าแข้งขวาแล้วถอย จับเล่าคา นี่ครับ มีหมัดแล้วก็มีแข้งครับ หมัดนำแข้งตามมาโอ้ยเบิ้ลแข้งไป2 ดอก ไอ้มาแล้วอย่าให้เขาจับได้เชียว จับได้เขาตีไม่เลี้ยง มาแล้วครับ รอจังหวะดักเตะดักถีบครับนี่ครับเดินไปดันแทงเข่าครับ มาก็บังครับ นี่เลยโอ้ยหนักๆทั้งนั้น โอ้ยอย่าได้สู้เข่าเชียวครับนี่ครับมาแล้วครับวงในครับ วงนอกของฉุยใต้วงในของพี่ปุ้มครับ ดูครับมั่นใจแล้วครับ แข้งขวาไปก่อน ส่วนพี่ปุ้มก็ได้เข่านะครับพยายามยับหน้าครับเตะเสยไปไม่ได้ครับมีหมัด ยังไงเอ่ยครับเดินเข้าไปได้แทงไหมนี่ครับโอ้โหแข้งขวา เข่าซ้ายขึ้นนี่ครับโอ้ยนี่ครับเอ้ยเน้นๆครับพยายามเน้นออกแข้งออกเข่ากันแล้วครับ พยายามเน้นอาวุธครับแต่ละคนครับ กองเชียร์ต่างฝ่ายก็ สั่งให้เดินครับฝั่งนี้ปุ้มสั่งให้เดินครับเดินแล้วมาทำได้ครับ เดินแล้วเสียบซ้ายซ้ายแล้วขา เอาละครับอ้าวพอใจในผลงานแล้วครับต่างฝ่ายต่างพอใจในผลงานครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับว่าใครน่าชนะใครน่าแพ้ ยังไงเอ่ยยังไงดี แกล้งไป โอ้ ย ยันไว้ยันไว้นะครับมั่นใจนะครับเอา ทีมงานบอกเดินอีกนิดนึง เดินลงไปโดนไหมโอ้ยโอ้ยสองแข้งสุดท้ายครับ ซ้ายแล้วคาของฉุยใต้ ทีมงานก็บอกพอนะครับ พอแล้วนะครับทีมงานเฮียตีบอกพอ ทีมงานเฮียตีบอกน้ำเงินพอแล้ว ยังไงเอ่ยครับ พอแล้วสงบศึกครับ
จัดไปคะแนนไปที่3ให้กับ
แดงชนะครับ